สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam 42 นะครับ วันนี้วิ่งงานด่วนนะครับเพิ่งโทรติดต่อเข้ามาเมื่อสักครู่ แล้วก็ มัดจำนะครับ แล้วก็จะออกไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เพราะว่าลูกค้านัดไว้เที่ยงครึ่ง ที่มอธรรมศาสตร์ ก็ของวันนี้น่าจะมีของทั่วไปนะครับ ของนักศึกษา แต่ก็น่าจะเยอะนะครับ ไปครับเดี๋ยวเดินทางไปลุยงานกันครับผม
หอพักแอคคอมพาร์คนะครับ ที่เราจะไป ชื่อนี้ไม่คุ้นเลย น่าจะยังไม่เคยไปนะครับ อาจจะเป็นหอใหม่ อีก600 เมตร ใกล้จะถึงแล้ว นัดไว้เที่ยงครึ่ง เรามากันตั้งแต่เที่ยงครับ น่าจะหอสีขาวๆนี้ป่ะ100
100 เมตร
เมตร
เออ
หอใหม่
ใช่ปะ อ๋อไม่
ใช่ไหม มีชื่อไหม มีตัวป้ายป่ะ แอคคอมพาร์ค
นี่ไม่ เอ
ACC ป่ะ
ใช่
เออ นี่แหละแอคคอมพาร์ค จอดเนี่ย
จอนี้กัน แต่เขาบอกรายละเอียด
แอคคอมพาร์ค โอ้หอ อ๋อนี่มีที่นั่งอะไรเนี่ย ที่นั่งทานอาหารเหรอ ข้างนอก ชาบู อ๋อ ติดกับทียูโดม อ๋อครั้งแรกครับมาหอนี้ หอนี้เพิ่งสร้างไม่นานนี้เองนะครับ สร้างเสร็จไวไง ครับ ปึ๊บปึ๊บรปภ
มาขนของอาคารเอครับ สูงไปเหรอครับ จอดตรงไหนได้ครับ
พลาดแล้วเราเข้าไปข้างในไม่ได้เราต้องเดินไกล เพราะว่ารถเราหลังคาสูง เดี๋ยวครับ
มีรถเข็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เดี๋ยว ดูกันอีกทีครับ รอเจ้าของห้องลงมาครับ เดินไม่ไกลเท่าไหร่ครับ อยู่ที่นี่ก็จะมีลิฟต์ด้วย มีรถเข็นให้ยืมด้วยครับ3 คัน น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ของยังไม่รู้เลยโทรมาด่วนๆเราไม่ค่อยได้ถามเยอะ อาคารก็ประมาณนี้ ถ้ารถเข้ามาก็เขาบอกเข้าใต้อาคารไม่ได้ แต่ดูไปดูมาเหมือนจะเข้าได้นะเนี่ย มันสูงอยู่ ไม่ มาครั้งแรก น่าจะขึ้นลงประมาณ3 รอบก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวซื้อช่วยกันแล้ว วันนี้มีแต่ของชิ้นเล็กเยอะครับ เล็กๆน้อยๆอะไรดูยากไม่เหมือนชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ยกไม่กี่ครั้ง เรียบร้อย ปิดเลยไหม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่อะไรนะอนุสาวรีย์ชัยต่อ วันนี้ดูถนนโล่งๆครับทางเข้ากรุงเทพ
ต่อไป หมายเลข3
ไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่ เป็นวันอาทิตย์ ลองส่ง
แดง
สองช่องทางซ้าย
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยราชวิถี3
วิธีสัก
ใกล้จะถึงแล้วครับเมื่อกี้เข้ามาในซอยราชวิถี3ครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่เหมือนจะเป็นสวนสาธารณะครับเมื่อก่อน เคยมานั่งเล่นอยู่ข้างในนี่ ซอยแคบมากครับเป็นทางวันเวย์วิ่งรถได้แค่เลนเดียว
อันไหนวะเนี่ย100 เมตร
ชื่ออะไรนะปาร์ค
รอยัน
รอยัลปาร์ค
ครับ งั้นขอบคุณมากครับครับผม
ปิดเลย เสร็จเรียบร้อยครับงานวันนี้ เป็นติ๊บเลย หาผู้สาวไปนำมาเลย ว่าเลย
ไม่
มาหาผู้สาวไปนำบ่ไปออกใส่นะ คือว่า
ไม่นะ เดินไปก็ถึงแล้ว
อ๋อก็เป็นเส้นไปอยู่เนี่ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข1 อีก 6 กิโลเมตร
สาว เรียบร้อยนะครับ ขนของของเรา ขนย้ายให้นักศึกษาก็ของประมาณนี้แหละ ของไม่หนักนะครับ แต่ว่า ชิ้นเล็กๆ แล้วก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ